บางคนได้บอกว่า การที่ได้ออกไปตกปลาคือการได้พักผ่อน แต่มันช่างเงียบเหงาเหลือเกิน นั่งตกไปสองชั่วโมงกว่าไม่มีปลาสักตัว ย้ายสิครับย้าย รออะไร ขอบคุณทีมงานอาร์ตเก้านิ้วและบอสเหลิมเอวาน ที่ส่งพิกัดสัญญาณแห่งทางลอดมาให้ มิตรภาพที่ดี หมายที่ดีจะนำพาให้เราสู่แห่งชัยชนะ การออกหมายมีทั้งสุขมีทั้งสมหวัง หากเราสู้เราจะรอด แล้วไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดี